หลังจากที่เรื่องราวในวันนั้นผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ หลังจากที่ผมไปเจอเผ่าสีเขียว พวกคนในหมู่บ้านทุกคนเฝ้าระวังว่าจะมีเผ่าสีเขียวบุกเข้ามาเมื่อไหร่ ทุกคนอัปเกรดอาวุธและมีหอกติดตัว บางคนถ้าไม่ใช้หอกก็ใช้ขวาน แล้ววันนี้หนึ่งอาทิตย์แล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้า ผมเลยคิดว่าเราจะออกไปตามล่าสมบัติกัน และบารอนบอกกับผมว่ามันมีสถานที่ลับแห่งหนึ่ง โอเค ว่าไงนะเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าไงนะ เมื่อกี้บอกว่ามีสถานที่ลับเหรอ
ใช่แล้วมีสถานที่ลับอยู่ที่หนึ่ง
มันคือแบบไหนอ่ะ มันเพื่ออะไรครับสถานที่ลับเนี่ย
ก็ไม่ใช่เพื่ออะไร สถานที่ลับมันมันมีสมบัติ นายอาจจะได้ชุดได้อะไรมาบางชุดเนี่ย คนในเผ่าเราทำไม่ได้นะ มันคือที่ที่หนึ่งอะ
ที่ที่หนึ่งเหรอพี่ คือมันเดี๋ยวผมต้องถามก่อนว่ามันเป็นที่แบบไหน
ก็คือที่ที่แบบที่คนอยู่อะ
ที่ที่มีคนอยู่ พี่รู้ว่ามีคนอยู่ที่อื่นด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วแต่อย่าบอกใครนะเบาๆจุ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 
เบาไม่ได้อะพี่ แบบนี้มันเรื่องใหญ่นะ มันมีคนอยู่ที่อื่นแล้วพี่รู้ได้ไง
มันเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านคนบ้า คนบ้ามันไปรวมตัวกัน แต่ว่ามันก็คุยไม่รู้เรื่อง เราเนี่ยก็อยากจะให้นายนะลองไปไหม เพราะว่าที่บ้านคนบ้าเนี่ยมันมีหีบสมบัติอยู่ข้างใน มันชอบเก็บสะสมของ พวกมันไม่ใช้อะไรอยู่แล้ว เราไปขโมยมาได้
สรุปเลยจะให้ไปเป็นโจรว่างั้นเถอะ
ได้พูดก็ถูก
นั่นไง เออพี่ผมไม่อยากทำหรอกว่าแต่มันอยู่ตรงไหนอะพี่
แล้วไหนบอกไม่อยากทำ
เราเผื่อเราจะมีอาวุธมาอัปเกรดให้คนในหมู่บ้านไง ใส่ชุดให้ดีไม่ต้องมาถอดเสื้อร่อนจ้อน
พูดถึงใครครับพี่
อืมนี่แหละ อยู่กันมาหนึ่งอาทิตย์ นี่ไง ตอนแรกก็ใส่เสื้อแบบดิบดี พอนานวันไปก็เริ่มถอดเสื้อ ถ้านายมีเทนถอดกางเกงเมื่อไหร่ก็ขอร้องว่าอย่าแนะนำให้น้องมันไปถอดกางเกงตาม โอเค
ถอดกางเกงก็ดีแล้วนี่ถอดกางเกงก็โล่งเย็นสบายเลย
โอ้โห มันจะอุจจาตาคนในหมู่บ้านหรือเปล่า มีไม่กี่คนเนี่ยที่ถอดเสื้อ เฮ้ย คนถอดเสื้อมันก็มีดีนะพอหนุ่ม เอ้ย โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเยี่ยมคนรอบหมู่บ้านก่อนดูว่ามีใครพบอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า
ได้ได้ไม่มีปัญหา
คือ ดาบเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้งานเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ได้ข่าวว่ามันมีอะไรสักอย่างเนี่ยครับที่ที่ติดค้างกันอยู่ ผมเนี่ยใจจริงเนี่ยอยากจะได้อะไรมาทดแทนกระดาบผมมากเลย เพราะดาบผมเนี่ยมันไม่ใช่สีแดงอ่ะ มันไม่มีพลังแล้วดูชุดผมสีแดงขนาดนี้ ดาบมันสีขาวมันไม่ใช่นะพี่ เฮ้ยถึงจะพูดอย่างนั้น มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเฮ้ยเอาน่ะทำใจเถอะ ดาบเองมันเป็นดาบธรรมดาทาสีแค่นั้นเอง ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาด ผมไม่เชื่อหรอก แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะออกไปหมู่บ้าน ฮะ มีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านเหรอ ใช่ เห็นบอกว่ามีสมบัติด้วย เป็นคนบ้าเขาชอบเก็บสะสมสมบัติอะ หมู่บ้านคนบ้า ข้าว่าเองอย่าไปเลย หมู่บ้านพวกนั้นน่ะ มีสิ่งมีชีวิตประหลาดด้วยนะ ประหลาดยังไงอะครับ มันเลี้ยงดอกไม้ปีศาจไว้ ดอกไม้พวกเนี้ยสามารถยิงคนทุกคนที่เข้าไปใกล้ๆพวกมันน่ะ ฮะ จริงเหรอครับ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ ใช่สิพูดแล้วจะหาว่าคุย โอ้โหพูดขนาดนี้คุยซะหน่อยครับโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยข้าจะให้โล่เองไปแต่เองต้องหาเงินมาให้ข้าสักยี่สิบบอนด์ยี่สิบบอนด์มันเท่ากับราคาดาบสองอันของผมเลยไม่ใช่เหรอครับเออนั่นแหละถึงจะมีราคาแพงแต่ข้ารับรองว่าเองคุ้มเองจะไปครั้งเนี้ยเองต้องมีของไปป้องกันตัวนะไม่ใช่เข้าไปเฉยๆเองจะโดนพวกดอกไม้พิษพวกนั้นจัดการดอกไม้พิษได้ฮะได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม เฮ้ยจริงๆผมก็ออกไปฟาร์มของมาบ้างนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยครั้งเนี้ยกลับมาต้องได้อะไรมาแน่ผมจะเอาไปขายแล้วก็เอามาให้ตอนเนี้ยผมไม่มีตังค์พูดก็พูดเถอะขอขอยืมก่อนได้ไหมครับโอ้โหนี่มันยืมกันเผาขนเนี่ยว่ะปรึกษาทุกเรื่องได้ยกเว้นเรื่องตังค์นี่มันยืมของกันเลยนะเว้ยนั่นแหละฮะถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่ผมอยากยืมของจริงๆครับนี่พูดจาหน้าตาจริงจังนะครับเอาจริงเอาจริงพูดจริงได้งั้นเองก็เอาไปโล่อันนี้เนี่ยเป็นโล่มันที่ยามใช้นั่นแหละจริงเหรอครับไหนครับ อ๋ออันนี้เหรอครับใช่แล้วอันนี้แหละเอาไปเลยเดี๋ยวอย่าทำพังนะมันซ่อมราคาแพงนะเขาบอกไว้ก่อนเดี๋ยวผมเอามาคืนอยู่แล้วโอ้โหไม่ต้องห่วงพี่แบ็คสมิธเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ขอบคุณมากนะฮะฟึบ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 เออดูดีรับรองว่าผมไม่มีทางที่จะโดนพิษมันใช่ไหมพิษมันใช่ไหมพี่ใช่แล้วมันมีพิษโอเคพี่งั้นผมไปก่อนนะครับโอเคโอเค ผมมาแล้ว
อู้เท่เหมือนกันนะเนี่ยนายเนี่ยเท่มากเลยครับพี่ไปทำอะไรมาถึงได้
พี่พูดก็พูดเดี๋ยวพี่ไปยืมมาน้องอยากจะบอกว่าไปขอยืมพี่แบ็กสมิธมานะเพราะว่าพี่ยังไม่มีเงินช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก
โอ้โหพี่นี่ใจป้ำมากนะครับกล้ายืมของกันด้วยเป็นผมเนี่ยไม่มีใครกล้าให้ยืมหรอกครับคงเป็นเพราะว่าพี่เป็นพี่อะ
เออน้องแน่นอนอยู่แล้วเป็นไงเขาบอกว่าที่เนี่ยมีพวกดอกไม้ปีศาจพี่ก็อยากจะป้องกันแต่ก่อนอื่นเราจะไปกันกี่คนครับพี่
เอ็งกับข้าสองคนเท่านั้น
เอ้าจริงเหรอแล้วคนอื่นไม่ไปอ่ะเนี่ย
เพราะว่าผมไปก็จะเกะกะนะครับเห็นบอกว่าต้อง stealth กันน่ะ
stealth เลยเหรอพี่ถ้า stealth เนี่ยให้ไว้ใจผมเลยผมนี่ stealth ได้
นี่ไงข้าถึงชวนเองไม่งั้นน่ะปกติข้าไม่ชวนใครนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราออกไปกันสองคนใช่ไหมครับ
ใช่เลยไปกันเถอะ
อย่างนั้นเนี่ยผมไปบอกท่านผู้ว่าก่อนนะครับท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่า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 เออว่าไงพอดีว่าผมจะออกไปข้างนอกครับจะไปตามหาพวกเกาะพวกอะไรอย่างงี้มาให้คนในหมู่บ้านใส่ในกรณีที่โดนบุกเนี่ยเราจะได้ไม่เสียหายเยี่ยมเลยว่าแต่เองจะไปที่ไหนเหรอจะไปหาวัตถุดิบเหรอไม่ใช่ครับผมจะไปที่หมู่บ้านนะมันมีหมู่บ้านคนบ้าอยู่หมู่บ้านคนบ้าข้าเคยได้ยินอยู่นะแต่ว่ามันอันตรายเองจะรอดเหรออย่าเสียกำลังชีวิตไปอย่าเข้าไปเสี่ยงโดยเด็ดขาดไม่ต้องห่วงครับยังไงเนี่ยผมออกไปผมต้องได้กลับมาแน่นอนนะเพราะว่าผมมีโล่อันนี้แล้วพี่แบ็กสมิธเขาให้ผมมาเออเยี่ยมแต่ว่าผมสังเกตว่าโล่ของท่านผู้ว่าเนี่ยดูดีมากเลยนะครับใช่โล่เนี่ยของดีแต่ข้าคงให้เองยืมไม่ได้หรอกนะผมไม่ได้จะมายืมฮะผมแค่จะมาบอกว่าผมจะไปแล้วแล้วก็ฝากดูแลหมู่บ้านด้วยนะครับช่วงนี้คนคงดูแลตัวเองได้เพราะว่ามีอาวุธแล้วยังไงก็ขอบใจเองมากครับไม่มีปัญหาครับงั้นผมไปก่อนนะอ๋อโอเคครับบอกลาเรียบร้อย ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห ตรงนี้เขามีกลุ่มชุมนุมใหญ่ขึ้น โคตรน่ากลัวฮะ มาตรงนี้จะโดนแซวตลอดเลย โอเค พ่อหนุ่มจะไปไหนเหรอ คือ โอ้โห พี่ถือหอกแล้วเท่มาก เออ พอดีว่าผมจะไปหมู่บ้าน บอกก็บอกพี่ ไปหมู่บ้าน หมู่บ้านคนบ้าพี่จะไปเอาของมาให้ เอาชุดมาให้พี่ใส่อะหมู่บ้านคนบ้า อย่าไปเลยนะ เอ็งไปเอ็งคิดว่าเอ็งจะรอดเหรอ ทำไมอะพี่มันอันตรายเหรอ ก็ไม่อันตรายมากหรอก แต่เอ็งไม่มีประสบการณ์ และเอ็งจะไปบุกบ้านมันได้ยังไง ก็เห็นว่าผมจะไปกับบารอนนะฮะ บารอนเหรอ งั้นโชคดีแล้วกัน แต่ว่าก็อยากให้เอ็งเอาสิ่งนี้ไปด้วย อะไรเหรอครับ นี่ไง โอ้โห ธนูไฟนี้ผมหานานมากนะพี่ คือมันยิงเหมือนคอสโบเลยไหมพี่ ใช่แล้วยิงง่ายๆ เขาว่าเอ็งต้องใช้มันได้เกิดประโยชน์แน่ ได้เลยพี่ อย่างนั้นเนี่ยขอบคุณมากนะครับพี่ ผมว่าผมมีโอกาสชนะมากขึ้นแล้ว เพื่อหมู่บ้านผมจะทำครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเก็บไว้แล้วก็ให้คนในหมู่บ้านวิจัยจะได้ทำได้อีกนะครับ ไปกันดีกว่าพี่ เสียเวลามากเกินพอแล้ว ว่าแต่ไปทางไหนอะ
ไปเลยออกไปเลย
มาหลังหมู่บ้านจริงๆเหรอพี่
ใช่แล้วเดินตามไปเถอะตรงไปข้างหน้าเนี่ยมันต้องไปข้ามน้ำไปอีกรอบนึงนะ
แล้วเราไม่ได้เอาเรือมานะพี่ เราจะข้ามน้ำจริงเหรอ
เอ็งไม่ต้องห่วงหรอกน้ำนิดเดียว
น้ำนิดเดียวได้พี่ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอลองธนูด้วยนะ
โอ้โหเจ๋งนี่เอ็งไปได้มาจากไหนอะ
ผมไปได้ธนูมาจากคนตกปลาครับ
ลุงเพี้ยนๆตกปลาน่ะเหรอแกให้มาเหรอเจ๋งมากเลยสงสัยแกจะถูกสเปคลุงอะนะ
โอ้พี่อย่าพูดงั้นเลยพี่ ลุงเขาคงใจดีอะไปดีกว่าพี่ โอเค ด้านหน้านี่เองฮะ โอ้โห ไม่มีเผ่า ถ้าเจอเผ่าทะเลทรายเนี่ยผมเหวอจริงๆนะ ด้านหน้าอะไรครับน่ะ มีตัวแดงๆอยู่ตัวหนึ่งพี่ อุ้ย ตกใจ มามามาไปดีกว่าพี่ อึ๊บ อ่า ตรงไปใช่ไหมพี่
ใช่แล้วตรงไปเลย
โอเค ผมรู้สึกว่าพี่วิ่งไวขึ้นปะเนี่ย เฮ้ย อีแรง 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 โอเค เรียบร้อย อีแรง โอ้โห
เอ็งแม่นจังเนี่ย
แม่นดิพี่ แน่นอน โอ้โห อีแรง โอ้โห โอเค เรียบร้อย โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ อ๋อ ตรงนี้อะน้ำ
ใช่แล้วเดินข้ามไปเลย
เดินข้ามเลยใช่ไหมโอ้มีสะพานมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ โคตรเท่เลยพี่ แจมแจมแจม ไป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  let's go ตรงนี้นี่เหมือนหินหน้าหมู่บ้านเลยนะครับ ลักษณะแปลกๆ ฝั่งนู้นก็มีสะพานข้ามอยู่เหรอครับน่ะ ไหนผมขอชมวิวตรงนี้นิดนึง โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย สวยงามแต่เต็มไปด้วยความอันตรายครับ ไงเนี่ยเดี๋ยวเราลุยแน่ฮะ หลบหลบหลบไอ้ยักษ์นี่ โห นี่ลูกมันเหรอเนี่ย ไปดีกว่าพี่ มันอยู่ตรงไหนอะพี่ พี่พอจะบอกทางคร่าวๆได้ไหมครับ อุ้ย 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 พี่ พี่ เออ เฮ้อ ฉันได้ดาบมาแล้ว เสียใจด้วยพวกแกน่ะ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก มันอยู่ตรงไหนอะพี่
อยู่ตรงตีนเขาอ่ะเอ็งต้องเดินไปตรงตีนเขา
ตีนเขาอ่ะพี่ ต้องระวัง ไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาบ้างนะครับพี่ใจคอพี่ไม่ช่วยผมสักสักแอะเลยอะพี่
ก็ก็เห็นเอ็งไหวข้าก็เลยไม่อยากช่วย
บางทีผมก็ไม่ไหวนะพี่ถ้าอย่างนี้เนี่ยแปลว่าเราจะเดินทางมาวันเดียวใช่ไหมพี่
ไม่ใช่สิ เอ็งต้องพักแรมข้างนอกสักคืนนึง
จริงเหรอพี่
ใช่แล้วพวกคนบ้ามันอันตรายนะข้าบอกก่อน
อันตรายเหรอครับแต่ว่าผมว่าเราน่าจะไหวนะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนบ้าอย่างที่บอกจริงๆ
ไอ้คนบ้าข้าไม่สนหรอก คือคนบ้านะมันง่ายอยู่แล้ว
เจอเดี๋ยวรู้เลย
ระวังนะมันอยู่แถวนี้แหละ ถ้าข้าจะไม่ผิดนั่นไง เห็นไหมล่ะ
เจอแล้วพี่โอเคเยอะมากเยอะจริงพี่แถวนี้อะครับแล้วไหนหมู่บ้านบ้านเขาไม่เห็นเลยอะเห็นแต่คนอะ
เอ็งต้องล่อมันมาทีละคน
รอมันทีละคนใช่ไหมครับคือเราผมไม่อยากฆ่าคนนะเอาจริงๆเราไม่มีเรื่องบาดหมางกันอะ
คนบ้าพวกนี้มันเป็นพวกอารยธรรมเก่า เหมือนโดนคำสาปหรืออะไรสักอย่างทำให้คุยกับใครไม่รู้เรื่อง
งั้นก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมพี่ผมก็รู้สึกบาปอยู่ดีในเมื่อเขาเป็นคนน่ะ
เอาหน้า ถ้าเอ็งไม่ทำข้าทำ
โอเคงั้นเราก็ช่วยกันแล้วกันพี่ผมไม่อยากทำคนเดียวเราต้องเริ่มจากยังไงดีพี่จับทีละคนไหม
ใช่แล้วต้องจับทีละคน
เออผมมีธนูไฟผมสามารถใช้ออยจาได้พี่แต่เราต้องหาบ้านเขาให้เจอก่อนในบ้านนี่มีสมบัติใช่ไหมพี่
ใช่ มีสมบัติอยู่ข้างในบ้าน อาจจะได้ชุดได้อะไรมา
โอเคได้อยู่พี่โอ้ยพี่พี่พี่เร็วเร็วเร็วปึ๊บอ่าต้องเริ่มจากคนแรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาทำอะไรฮะหยุด
อุกาอุกาอุกาอูอูอุกา
หยุดนะครับโอเคผมยิงไม่โดนอะเรียบร้อยเฮ้ยไม่เป็นไรด้วยโอ้ย
เอ็งทำไมยิงไม่โดนเลยวะ
พี่ผมขอโทษโอเคเรียบร้อยทำไมพี่ไม่จัดการเขาอะเฮ้ยนี่มีศพด้วยเอาเฮ้ยเดี๋ยวพี่ผมว่ามันเยอะไปฆ่าได้หมดจริงปะเนี่ยแต่รู้สึกว่าเขาไม่ทำอะไรแล้วนะ
อุโกอุโก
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 โอ้โหนี่ทะเลาะกับพีโกมาสแต็กรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรพวกเราเนี่ยเราก็น่าจะไม่ต้องทำอะไรเขานะพี่
ระวังนะตอนกลางคืนพวกมันเยอะ
เยอะจริงเหรอพี่ผมว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาเราแค่อย่าอยู่ใกล้เขาก็พอว่าแต่บ้านเขาอยู่ตรงไหนอะ
เอ็งเดินเข้าไปเลยในหมู่บ้านเองแน่จริง
พี่อย่าพูดอย่างนี้ผมแน่อยู่แล้วว่าแต่พี่แหละแน่หรือเปล่างั้นพี่หาที่หลบดีกว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไป
โอเคดีเหมือนกัน
มีปัญหาอะไรพี่จัดการเลยนะ
ได้ไม่มีปัญหา
โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าพวกนี้เนี่ยจะอันตรายอย่างที่คิดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแล้วไหนบอกว่าจะมีบ้านมีอะไรอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาพวกสมบัติไปไว้ที่ไหนฮัลโหลด้านหน้าหรือเปล่าเยอะมากฮะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเฮ้ยมีตัวอะไรบางอย่างกำลังกินพวกเขาอยู่ฆ่าพวกมันให้หมดเฮ้ยเผ่าสีเขียวครับคุณผู้ชมเผ่าสีเขียวเผ่าสีเขียวจริงด้วยเอาละคราวนี้แหละพวกเองจะได้รู้ว่าข้าเนี่ยมีอาวุธนะเว้ยเผ่าสีเขียวจริงด้วยครับถ้าอย่างนั้นบุกชาร์จก่อนเลยเฮ้ยหยุดนะเว้ยเฮ้ยหยุดเดี๋ยวแกคุยกับข้าเอ็งเป็นใครเอ็งทำไมไม่เหมือนคนบ้าพวกนี้นี่พวกแกคิดจะมาล่าคนบ้าจริงเหรอฉันถามจริงเหรอจิตใจพวกแกทำด้วยอะไรวะเฮ้ยเอ็งไม่รู้เอ็งอย่ามาพูดเลยดีกว่าใช่ฉันไม่รู้แต่ฉันอยากจะผดุงความยุติธรรมเว้ยเอ็งอย่าทำตัวเป็นฮีโร่หน่อยเลยฉันไม่ได้ทำตัวเป็นฮีโร่ฉันต้องการที่จะรักษาความสงบสุขของที่นี่เอ็งนี่มันพร่ำเพ้อจริงๆเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอีกายักษ์เฮ้ยผมหนีก่อนฮะโอ้โหเฮ้ยเออ เออนี่ไงอย่ามายุ่งกับฉัน โอ้ยผมโดนล็อกขาครับเฮ้ย ไอ้พวกนี้เออผมออกไม่ได้ โอเคตามผมนะฮะหนีไปก่อนดีกว่าไหนอะคนในหมู่บ้านไม่เห็นมีใครทำอะไรเลยเฮ้ย นี่ไงพวกเขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุกะอุกะอุกะอุลาลา อุกะอุลาลาอุกะคนพวกนี้น่าจะเป็นคนบ้าจริงๆฮะเฮ้ยเดี๋ยวอีแรงอีแรง เอ็งจะเอาใช่ไหมเออช่วยด้วยพี่โอ้โห
เฮ้ยเอ็งพาอะไรมาวะเนี่ย
พี่ข้างหลังพี่พี่ผมเข้าไปสำรวจแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยพี่พี่จัดการนกอีก่อยนี่ให้หน่อยดิมันเอาใช่ไหมมันเอาใช่ไหมเออมันเอาใช่ไหมอย่านะเว้ยแต่ของเองวะเนี่ยเออนี่นะได้ได้นกอีก่อยมันไปไหนแล้วพี่อุ้ยเราลื่นตรงนี้ขึ้นต่อไม่ได้เนี่ยเฮ้ยพี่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 นกมานกมานกมา พี่นกโอ้ นกเออนี่ไงเอ็งจะไปไหนวะโอเค โอเค ได้ อย่างนี้ก็สวยสิอย่างนี้ก็สวยสิ โอ้โหมันคีบใครไปฮะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมันคีบอะไรสักอย่างอย่างนี้ก็สวยสิเออ จัดการมันพี่เออ จัดการมัน โอเคโอเค ไอ้นกบ้าแน่จริงก็ลงมาสิวะเรียบร้อยฮะพี่เราเราได้เนื้อฟรีอะพี่ โคตรแจ่มโอ้โหไม่ธรรมดามางั้นเดี๋ยวผมแล่เลยเนื้ออีแรงยักษ์ใช่ไหม งั้นผมฝากพี่เก็บของหน่อยพี่ยังไงเนี่ยฝากด้วยนะข้างบนไม่เห็นจะมีอะไรเลยพี่ไหนบอกว่าที่นั่นน่ะมีกล่องมีอะไรนี่
มันมีอยู่แล้วแต่เองหาไม่เจอ ลองไปหาพรุ่งนี้เช้าก็ได้
โอเคพี่งั้นคืนนี้เรานอนอยู่แถวนี้ดีกว่ามั้งผมว่าน่าจะโอเคนะตรงนี้
ได้งั้นไม่มีปัญหาเองก็นอนเลยเดี๋ยวข้าเฝ้ายามให้
พี่นี่สุดยอดจริงๆยกเว้นไม่ช่วยเหลือผมเลย
ก็จะทำยังไงได้ก็ในเมื่อเองมีธนูอยู่คนเดียวนี่นะข้าไม่มีซะหน่อย
เออมันก็จริงนะพี่งั้นไม่เป็นไรผมก็นอนแล้วล่ะโชคดีพี่ อ้ายผมนอนหลับไวจะบอกอ้ายโอเคครับชาวไม่มีชื่อทุกคนนะฮะและคุณผู้ชมนะครับผมสำหรับ ARK SHADOW นะครับก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆดีๆนะครับแล้วก็ ARK SHADOW มาทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ